いたずらしちゃいますよ。噛みついちゃいますよ。
โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ พบกับผม RailGunZ กันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Princess Connect นะครับผมอ่าแล้วก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอสุขสันต์วันวาเลนไทน์กับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ใครที่มีรักมีแฟนมีคนรักนะครับ ก็ขอให้รักกันอย่างยั่งยืนนะครับผมอ่าแต่ถ้าใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็ขอให้พบเจอกับความรักเร็วๆนะครับผมอ่าส่วนตัวผมนะครับก็ยังหาความรักต่อไปนะครับผมอ่าโอเค เรากลับเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมก็วันนี้เนี่ยนะครับ นอกจากจะเป็นวันวาเลนไทน์นะครับเกม Princess Connect นะครับก็มีอัปเดตใหม่เข้ามาครับก็จะเป็นตู้กาชาของน้องเคียวกะฮาโลวีนนั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งความพิเศษของรอบนี้เนี่ยก็คือ เมื่อเพื่อนๆเนี่ยเปิดได้น้องเคียวกะฮาโลวีนนะปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องไปซื้อเศษ Memory Peach ในร้านค้าใช่ไหมเพื่อที่จะเอามาอัพดาวตัวละคร รอบนี้เนี่ยนะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยเปิดได้น้องเคียวกะฮาโลวีนนะเอ่อเพื่อนๆเนี่ยจะได้เศษของน้องเคียวกะฮาโลวีนมาด้วยหนึ่งร้อยเศษนะครับผมอ่าก็นับเป็นตู้แรกเลยนะครับที่เริ่มมีการแจกเศษตัวละครหน้าตู้พร้อมกับตัวละครด้วยนะครับผมอ่าก็วันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมาเปิดกาชาหาน้องเคียวกะฮาโลวีนกันนะครับอ่าต้องบอกก่อนว่านอกจากตู้กาชาของน้องเคียวกะฮาโลวีนนะครับก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยมันก็จะมีอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับของแก๊ง Little Lilican นะครับผมอ่าก็เดี๋ยวช่วงเย็นๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็ลงคลิปในการจัดการบอสระดับ Very Hard ให้เพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับอ่าก็เดี๋ยวรอรับชมกันได้เลยนะครับผมอ่าโอเคพูดมาเยอะละนะครับก็เดี๋ยวเรามาเปิดกาชาหาน้องเคียวกะฮาโลวีนกันดีกว่านะครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยผมมีทั้งหมด สี่หมื่นแปดพัน เพชรนะครับก็แน่นอนว่าเปิดจนกว่าจะได้นะครับผมแต่คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากเปิดเต็มสามร้อยโลสักเท่าไหร่นะครับผมเอางี้ก็เหมือนตอนสมัย Saren Summer นะผมบนดีกว่าถ้าน้องเคียวกะฮาโลวีนมาหาผมก่อนหนึ่งร้อยโลนะครับเดี๋ยวตู้ที่เป็นตู้น้องลูน่านะครับอ่าก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเปิดหาอย่างแน่นอนนะครับผมก็เพราะว่ามันเป็นแบบ meta ทีมเวทที่ไปด้วยกันนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากจบตู้น้องลูน่าเนี่ยก็เดี๋ยวจะฟาร์มเพชรยาวๆนะครับไปจนถึงเดือนพฤษภานะครับก็จะเป็นแคลปีใหม่นะครับผมอ่าซึ่งคือในกลุ่มในกลุ่ม Princess Connect คนไทยเนี่ยเขาก็คำนวณระยะเวลาอีเวนต์คร่าวๆแล้วแหละ ก็ประมาณว่าน้องแคลปีใหม่เนี่ยน่าจะเข้ามาช่วงเดือนพฤษภานะครับ ก็อย่าลืมฟาร์มเพชรอะไรกันด้วยนะครับผม อ่าโอเค ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกาชาหาน้องเคียวกะกันดีกว่านะครับ พูดมาเยอะแล้วนะ อ่าต้องบอกก่อนว่ารอบนี้เนี่ยผมก็ยังปิดโหลดเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่รู้เลยว่าน้องเคียวกะฮาโลวีนเนี่ยจะมาหาผมที่กี่โลนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ อ่าอย่างที่บอกไปนะหนึ่งร้อยโลนะครับ ถ้าเคียวกะมาหาก่อนนะครับ เดี๋ยวตู้ที่เป็นน้องลูน่าเดี๋ยวจะเปิดหาแน่นอนนะครับ อ่าโอเค ก็เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับที่สิบโลแรกนะครับผม อ่าไปลุยกันเลย โอ้โห กลิ่นไม่ค่อยดีเลยนะครับ สองดาวมาตัวเดียวด้วยสิบโลแรกนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ยี่สิบโลครับผม โอ้โห น้องจะเกลือกันสองตู้ติดไม่ได้นะ ตอน เนเนกะนี่ก็โดนไปสองร้อยกว่าโลนะครับ สองร้อยยี่สิบกว่าโลนะครับ อ่า ต่อไปนะ สามสิบโลครับ โอ้โห เกลือกว่านี้มีอีกไหม สามสิบโล อ่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยังเหลืออีกเจ็ดสิบโลนะ เราบนไว้แล้วนะครับ เฮ้ย ใบที่สามนะ หนึ่ง สอง มาเลยได้ไหม เคียวกะ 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 yes <laughs> โอ้โห เวลาบนทีไรนี่ชอบได้ก่อนตลอดเลย เออ ลุงนี้ตอนตู้น้องเนเนกะบนไว้ดีกว่าเนาะ เออ โอ้โห ดีใจมากนะครับ มาหาแล้วนะครับผมที่ สี่สิบ โลนะครับสำหรับน้องเคียวกะฮาโลวีนนะครับผม อ่า ก็เดี๋ยวตามสัญญานะครับผมก็เดี๋ยวตู้ที่เป็นน้องลูน่านะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเปิดกาชาหาน้องลูน่าอย่างแน่นอนนะครับผมก็เดี๋ยวเรามารอรับชมกันได้เลยนะครับผม อ่า ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะว่า เนี่ยถ้าได้น้องเคียวกะฮาโลวีนแล้วเนี่ยก็จะมี Memory Peach ของน้องเคียวกะมาด้วยหนึ่งร้อยเศษนะครับผม ทีนี้มันก็จะมีปัญหาโลกแตกว่า ควรปั้นน้องเคียวกะยังไงบ้างนะครับผม อ่า ก็ เดี๋ยวผมบอกที่หน้านี้เลยแล้วกันนะครับ ไม่ไม่ไปไหนละนะครับ ก็คือน้องเคียวกะฮาโลวีนนะครับ ทิ้งไว้ที่สามดาวก็พอนะครับ ส่วนในเรื่องของอุปกรณ์เนี่ย อันนี้ผมจำไม่ได้ แต่ผมจำได้ว่าขึ้นไปถึงแรงสิบสี่ได้เลยนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่แรงสิบสี่ ห้าช่องมั้ง ผมจำไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาให้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาคอมเมนต์บอกไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผม อ่า ก็เดี๋ยวรอรับชมกันได้เลยนะครับ อ่า โอเค ก็ขอจบการเปิดกาชาแต่เพียงเท่านี้นะครับผม อ่า ก็ได้มาแล้วนะครับผมสำหรับน้องเคียวกะนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับว่าจบที่ สี่สิบ โลนะครับผม อ่า โอเคก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ เพชรผมเนี่ยเหลืออีก สี่หมื่นสองพันแปดร้อย เพชรนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บไว้เปิดหาน้องลูน่าแก้บนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ยาวๆเลยนะครับ ฟาร์มเพชรยาวๆไปจนถึงน้องแคลปีใหม่เลยนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอรับชมกันได้เลยนะครับ โอเค ก็ขอจบการเปิดกาชาแต่เพียงเท่านี้นะครับผม อ่าโอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดกาชาหาน้องเคียวกะฮาโลวีนนะครับผม ต้องบอกก่อนนะครับ นอกจากจะมีอีเวนต์ฮาโลวีนของแก๊ง Little Lily Cut แล้วเนี่ยนะครับผม มันยังมีอีกอัปเดตหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ก็คือตัวละคร หก ดาวตัวใหม่เข้ามาแล้วนะครับ ก็คือน้องลิโนะนั่นเองนะครับผม อ่า ซึ่งเงื่อนไขการขึ้น หก ดาวเนี่ย มันก็จะเหมือนเปโกลีน แล้วโคโคโรแล้วก็แคลนะครับผม ก็คือมันต้องใช้ Memory Peach นะครับ Princess Orb นะครับ แล้วก็ Memory Peach บริสุทธิ์ของลีโนนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆเนี่ยเป็นสายรีบนะครับ ก็ใช้ไปเลย หนึ่งพัน เศษเกลือนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยก็สายชิลนะครับผม แล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่ลง arena หนักสักเท่าไหร่นะครับผมก็เดี๋ยวทยอยฟาร์มนะครับ วันละ สาม รอบเนี่ยแหละนะครับ ก็จากที่เคยฟาร์มเปโกลินโคโคโรนะครับ แล้วก็แคลนะครับผม ก็คิดว่าน่าจะประมาณ สอง สัปดาห์นะครับผม ถึงจะได้ Memory Peach ของ Rino ครบ ห้าสิบ เศษนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวจะทำคลิปขึ้น หก ดาวให้เพื่อนๆรับชมเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะโอเค เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกด Like กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับเกี่ยวกับเกม Princess Connect หรือว่าเกมอื่นๆก็ตาม ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผม RailGunZ ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ